สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คำพันธุ์มาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ FC ดูค่ะ ตอนนี้ข้าวกำลังจะเหลืองแล้วค่ะ ข้าวกำลังจะสุกเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาแล้วค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พาพี่น้องมาชมวิวด้วยค่ะพี่เออชมวิวท้องทุ่งนาพาพ่อแม่มาดูชมข้าวในนาค่ะ นี่ค่ะ โอ้งามขนาดพี่น้อง ชมข้าวในนาเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปที่นาค่ะ สวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ สดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาถึงเถียงนาแล้ว โอ้ ดูเจ้าตัวเล็กเจ้าหมาน้อยสามตัวมารอรับแล้วค่ะ นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาอยู่ที่ป่าอ้อยป๊าบมาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะพูนพี่น้องเบิ้งงัวปะวัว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 ค่ะวัวค่ะ นี่ จอดค่ะจอด พาพี่น้องมาเบิ้งไก่ด้วยค่ะ โอ้โอ้โอ้รถไหลรถไหลเบิ้งไก่ค่ะ ไก่ไก่ไอไก่ไก่บ้านค่ะพี่น้องไก่บ้าน ไก่บ้าน พ่อคะพ่อคะ
อันนี้จะไปนาลุงภาพกันยาไปนาใหญ่ นี่เปิดไฟ เออ นั่นแหละก็ถนนอ้อมไปเข้าไปนานั่นน่ะรถไปเข้าไปตรงนั้น
ไป พ่อจะ
หัวกินแต่มาม่ามื้อใด
เออ พ่อจะไปตัดต้นไผ่ต้นไหน พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ้งให้เบิ้งนาเบิ้งสวนเด้อค่ะ พี่น้อง มาดูวัวด้วยค่ะ ดูวัวดูไก่ นี่ค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ อันนี้ก็วัวน้องสาวค่ะ วัวน้องเตือนใจวันนา นี่ค่ะ พี่น้อง โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่นี่มีแปดโตค่ะพี่น้องในหัวน้องเตือนใจวันนาด้วยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พี่น้อง มาดูวัวด้วยค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พี่น้องเบิ้งไก่ค่ะ ไก่พื้นเมืองค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่แหละค่ะ พี่น้องสวนเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโกมพันตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ